คุณเคยสงสัยไหมว่าพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา มีเรื่องเล่าอะไรบ้าง ทางฝั่งป่าและเขตแดนรกร้างมีหมู่บ้านเก่าและซากตึกทหารที่ร้างมานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่ผู้คนเล่าขานกันมากที่สุด คือเรื่องราวของเงามืดที่คอยเฝ้าชายแดน รอคอยบางสิ่งอยู่เสมอ ชาวบ้านริมชายแดนบอกว่าทุกค่ำคืนเมื่อสายหมอกลงต่ำจะได้ยินเสียงแปลกๆ ราวกับมีใครเดินข้ามพรมแดน แต่ไม่เคยมีใครเห็นตัวตนที่ชัดเจน บางคนอ้างว่าเห็นชายร่างสูงคล้ายทหารเก่า ยืนเฝ้าทางผ่านแต่ไร้หน้าไร้ตา เด็กๆที่โตมาริมชายแดนเล่าว่าเคยเห็นเงามืดเคลื่อนไหวในป่าฝั่งกัมพูชา เวลาพวกเขาเข้าไปเก็บสมุนไพรหรือหาของป่า เงานั้นจะคอยตาม แม้จะอยู่ไกลก็รู้สึกถึงสายตาที่จ้องอยู่ตลอดเวลา เรื่องที่น่ากลัวที่สุด คือการหายตัวไปของนักท่องเที่ยว หรือผู้ตัดไม้ชายแดน บางรายไปไม่กลับ บางรายกลับมา แต่จำเหตุการณ์ไม่ได้เลย และพูดซ้ำคำเดิมว่า พวกเขาไม่อยากให้ฉันออกไป ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าพื้นที่นี้ยังถูกสาปจากเหตุการณ์สงครามเก่า วิญญาณทหารและชาวบ้านที่เสียชีวิต ยังคงวนเวียนและจะปรากฏต่อผู้ที่เข้ามาใกล้ชายแดนในยามค่ำคืน ใครก็ตามที่เดินผ่านชายแดนไทยกัมพูชาที่รกร้าง อาจได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงเรียกชื่อ หรือเห็นเงาเคลื่อนไหว ราวกับมีใครเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา และบางครั้งถ้าคุณเผลอไปย่างก้าวในพื้นที่ต้องสาปไปเนี่ย คุณอาจไม่สามารถออกไปได้ง่ายๆเหมือนคนอื่น ตำนานชายแดนไทยกัมพูชานี้ยังคงถูกเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องสยองขวัญที่แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่ถ้าคุณ ลองไปยืนตรงแนวชายแดนตอนกลางคืน คุณจะรู้สึกว่า มีสายตาอะไรบางอย่างกำลังมองคุณอยู่